ดูแนวทางซ่อมตัวนี้ตอนนี้ผมทำเสร็จไปแล้วนะ
เทวดาที่มีรูปสูง ลงมาสวยงามมากนะ
ว่าจะข้ามเลยไปก็เดี๋ยวมาถ่ายย้อนดูหน่อยนึงนะ
แล้วเทวดา
เดิมมาแผงไดเนี่ยมันช็อตนะแตก นะ
ไม่มี
ขึ้นไม่ออกนะ
ไม่มีเสียง
แผงได
ก็มี
อย่างนี้เนี่ย
ตลอด
ตัวนี้ก็ศูนย์เจ็ดสองนี่ก็สามหนึ่งนะ
ร่างกายให้เล็กให้ใหญ่ก็ได้
เนี่ยตัวเนี้ย ที่มันเสียหายมานะทีแรก นะลุกขึ้นไม่ออกเราก็ปลดเฟสออกก่อนนะแต่กระบวนการของทำเสร็จไปหมดแล้ว ก็จะมาดูเผื่อใครจะฝึกซ่อมหรือว่าส่วนหนึ่งไว้ลูกค้าดูนะตามนี้เนี่ย
ใต้
ที่ศูนย์เจ็ดสองเนี่ย
อันเล็กประมาณเท่ากับปลายเส้นผมก็ได้
เนี่ย เดี๋ยวเราเลื่อนไปดูใกล้ๆกัน
อกเส้น
นะ วิดีโอมันก็จะชัดบ้างไม่ชัดบ้าง
เทวดา ได้
นะ
ก็ทำได้เป็น
นะก็ประมาณเนี้ยนะ
เทวดาที่เป็นเทวดา
ที่ขาหนึ่งเนี่ย มันจะต้องมีสามเหลี่ยม
ได้เป็น สมัยเทวดาของพระพุทธเจ้า
นะ นะที่ขาเจ็ดเนี่ยจะต้องได้สี่เหลี่ยม
ก็มีเทวดาทั้งหลาย
นะ ไฟเลี้ยงก็ต้องครบนะ
เป็น
input ต้องเป็นศูนย์โวลต์ก่อนนะเนี่ย input เข้ามาเนี่ย
เข้ามา
คือชุดโทนต้องไม่
แสนโก
ไม่พังมานะ
คิดดูว่า
เมื่อได้แบบนี้แล้วมันจะได้อยู่ความถี่อยู่ สอง เค
เทวดา
นะ
โต
พอจะใส่เฟส output เข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นประมาณร้อยกว่านะร้อยสิบร้อยยี่สิบ
เพราะว่าเมื่อนั่งแล้วด้วยกายแล้วซ้าย
นะประมาณนี้
เทวดานั่งที่ไหน
ลุกขึ้นก็ต้องมารอที่ขาหนึ่ง
ก็ยืนที่ไหนก็ได้
ของ ไอ อาร์ สองหนึ่งแปด สี่ เอส ตัวนี้
เขาก็ต้องเนรมิตกายให้เล็กลงที่
เนี่ยอ่ะ ก็ ประมาณนี้นี่นะจะบอร์ดเล็กบอร์ดใหญ่เนี่ย
นั่ง จากพระธรรม
วัดมาวัดน้อยก็
ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง
ขนาดกันเข้าไปนะ
เทวดาเข้ามาฟังธรรมแสนโก
บางเครื่องก็ซ่อมไม่ได้นะมัน
ก็มีที่นั่งที่ยืนเขาได้
อะไรมันหาไม่ได้บางเสียหายเกินนะ
เนรมิตกาย
ก็แนวทางก็มีประมาณนี้นะ
ได้นะ
แล้วถ้าใครไปเจอถ้าว่าเอาพุทมันพัง
ทีนี้เทวดาทั้งหลายเขาจะฟัง
เอาพุทพังละไอ อาร์ นี่มันพังแน่นอนเนี่ย
อาหารของเทวดานี้
เนี่ย เราเผื่อก็ช็อตมาสองตัว พังด้วย
สโภชนาหารตลอดเวลาเป็นกินทุกวันทุกวัน
ไลท์ เนี่ยเนี่ยไทเตอร์ แต่ในแผงนี้ผมผมเปลี่ยนไปหมดแล้ว
แต่หากเทวดา
นะ
ย่อมแห้งหายไปในกาล
เนี่ย หนึ่งสองสาม
ซึ่ง
ศูนย์เจ็ดสองสามหนึ่ง
เทวดานี้ไม่มีมูดมีคูถไม่มีเยี่ยวไม่มีฉี่นะ
ชิปที่แตกนี่เปลี่ยนไปหมดแล้ว
เกี่ยวกับมีเยี่ยวมีฉี่ไม่มี
แล้วก็เสียบเข้าไป
กินเข้าไป หายเข้าไปเลย
หน้าจอ
เป็นชนา
ลองออนเครื่อง
เทวดาไม่มีอึไม่มี
ไม่มีปัสสาวะไม่มีอุจจาระนะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็น เหมือนกับมนุษย์เรานะก็ไม่มีนะเรียกว่ากลิ่นฉี่กลิ่นคูถนะ อ่า จะได้มีกลิ่นเหม็นไม่มีนะเรียกว่าไม่มีเหมือนมนุษย์เราเรียกว่ากินได้กินเข้าไปไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยววัดดูเครื่องดูสักแป๊บ
เรียกว่ามีคูดมูดคูด
ทำไมมันไม่ออก
ที่จะมีกลิ่นเหม็นไม่มีเลยนะ ตราบใดที่ยังเป็นเทวดาอยู่ในสวงสวรรค์
สายขาดหรือเปล่า
อุปัทวะอันตราย
อ๋อ มาอยู่ฝั่งขาริม
อันเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บย่อม
อันนี้
จะไม่มาเบียดเบียนบีฑาแม้แต่นิดหนึ่งเลย
อีกฝั่งหนึ่งก็
ผู้อยู่บนสวงสวรรค์นั้นย่อมปรารถนาเทวปูพรหมสวรรค์นั้น
ขากลาง นะ
ไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยมาเบียดเบียนนะ ไม่มีอุบัติเหตุ
เทวดา
ร้อยสิบเอ็ด เค นะ
เราจะดูแบบ
อ่ะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปอันต่อไปนะ ตัวนี้ก็ซ่อมได้หมดเนาะ
เทวดาเปลี่ยน
ลายวงจรวงจรมีก็ ค่อยๆนั่น
ไม่
ศึกษากันไปหลายๆคนหลายๆทาง
ไม่มี
ไม่จำเป็นต้องดูวิดีโอผมตัวเดียวนะ ผมก็ทำของผมไปเรื่อยๆ
โลก
อ่ะ
นี้ไม่มีนะญาติโยมทั้งหลายเทวดา เป็น เอกเป็นอะไรสารพัดไม่มี